สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> มื้อนี้ยายตามามัดหน่อไม้จ้านึ่งหน่อไม้แล้วเมื่อวานนี่น้าเพิ่นมาซอยนึ่งจ้าตัดอาทิตย์ละเที่ยเพราะว่าช่วงนี้มัน หน้าฝนกำลังฝนหน่อไม้กำลังขึ้นจ้ะกำลังสิเริ่มขึ้น ยายก็เลยเพิ่นตัดนึ่งให้มาให้จ้ะ ได้50กว่าโลมื้อวานนี้ มื้อวานนี่ก็เลยเอามาใส่ถุงมัดถุงจ้ะเพราะว่าตอนนึ่งนั่นมาใส่ถุงเดียวใส่ถุงเดียวมันจังร้อนเร็ว มันจังบ่ร้อนเร็ววันนี้พอสุกแล้วยายก็จะเอามาซ้อนกันจังซี่ค่ะกันน้ำมันรั่ว น้ำมันรั่วแล้วสิมัดเป็นคู่เป็นคู่ เพิ่นสั่งจ้ะเพิ่นแม่ค้าอยู่แถววัดยานน่ะเพิ่นสั่งไปขายข้างทางเนี่ยยายก็สิมัดไว้จังซี่ ได้ อีก80คู่จ้ะ เพราะว่าอยู่ในอันก็มีอยู่ในของก็มีก็สิไปเอาออก นี่มาซ้อนถุง อันคันสิกินสดก็กินบ่ทันจ้ะต้องนึ่งไว้เจ้าของก็ไว้ถ้ากินนะกินข้ามปี มันเหลือมันหลายสิก็ ยายก็ไปบ้านแหน่ไปสารคามแหน่ให้หมู่ให้พวกกินแหน่ไป ทำบุญลงทานไปจั่งซี้นะยายก็ไว้ถ้าเฮ็ดตักบาตรใส่ตักบาตรยามมื้อเช้าได้เฮ็ดดูอยู่ แกงเขียวหวานก็ได้เด้อค่ะแซ่บๆหน่อไม้กิมซุงจ้ะที่เฮ็ดหน่อไม้กิมซุง อันนี้หมูก็เป็นหมูแหนงมันน้อยมัน แล้วก็หมูนี่หมูตัดออกเป็นขอเป็นขอเป็นชิ้นก็ไว้ถ้าเฮ็ดแกงไตปลาค่ะแซ่บ หน่อไม้มันหวานแล้วก็คันลูกค้าเพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปต้มอีกเลยค่ะมันบ่ขมแล้ว พร้อมกินแล้วแต่ว่าคันนั่นก็อุ่นจักหน่อยก็ไปกินกับป่นกับแจ่วแซ่บถือกัน ค่ะ คันไผทางผ่านทางวัดยานก็ออกไปทางเขาชีจันทร์ก็จะมี ร้านหนึ่งเพิ่งมาเหียนอยู่หั่นล่ะ ข้างทางเพิ่นขายหน่อไม้ ยายตาไปส่งเพิ่นเรื่อยอยู่ จ้ะ นี่ก็มามัดจ้ะพอสิมัดเป็นคูณว่าเวลาแฟนขายมันจังหยิบง่าย ยายขายโล35 บาทขายถึกๆ <laughs> กินก็บ่หมดดอกค่ะโลหนึ่ง มันไอ้ หน่อไม้มันตันมันน้อยไง เนี่ยมาเฮ็ดเป็นคู่จั่งซี้ล่ะค่ะ มัดแน่นๆเอาฟางมัด พร้อมส่ง นี่จ้ะ คู่เนี่ยสับคู่นี้70 บาท เพิ่นก็ไปขาย40 45แล้วแต่เพิ่น แล้วแต่ แต่ว่าก็บ่พอขายดอก ลูกค้าเพิ่นมักมัก เพิ่นซื้อไปกินแล้วเพิ่นก็มาซื้อไปอีก <laughs> โอ้ย ไปแล้ว นี่ ลางคนเพิ่นก็มักแบบนี้ ลางคนเพิ่นก็มักเป็นหน่อ หน่อน้อยหน่อใหญ่ มักบ่คือกัน แต่ยายมักเวลาแกง คันแกงเปิดยายมักหน่อน้อยๆ มาทุบเปะๆๆๆ ชิ้นใหญ่ๆ อันนี้ไปเฮ็ด เพิ่นไปเคี่ยนซุปก็ได้จ้ะนี่ เฮ็ดได้หลายอย่าง ไผมักซุปก็ไปเฮ็ดซุป ไผมักแกงก็แกง ไผมักไปกินกับแจ่วก็ได้ มันหวาน หน่อไม้แซ่บแซ่บจ้ะ บ่หวาน บ่หวานนั่นแบบหวานนัวแหมค่ะ หวานแบบธรรมชาติ เพราะว่ายายนึ่งใส่เตา เฮ็ดเตาฟืน ถังใหญ่ละนึ่งได้นึ่งเทื่อละ 15 กิโล นึ่งเทื่อหนึ่งก็เทื่อละ 4-5 ชั่วโมงพุ้นเด้ค่ะเนี่ย ใส่ฟืนบ่น้อยๆ ส่วนสิสุก โอ้ย มันมาเฮ็ด คันผู้แกงบ่สู้อีหลีนี่ งานนึ่งหน่อไม้เมื่อยเมื่อย ขอบอก ส่วนสิปอกแล้ว ส่วนสิตัดมาแล้ว ส่วนสิปอกได้ โอ้ย ยุงก็หลาย เวลาตัด ตัดจนดากลายหมด ยุงกัดดาก <laughs> หนักกะหนัก คิดเบิ่ง โอ้ย แต่หน่อหนึ่งมัน อันจั่งซี้มัน เวลานี่มันคือน้อยโลเด้ บัดนี้หน่อดิบส่วนสิได้เป็นโลมาตัด หมดหลาย หมด นี่ทางออก นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปส่งแม่ค้า เอาไป 80 โลพอวันนี้ จ้ะ เดี๋ยวยายขนขึ้นรถกันนะจ้า เดี๋ยวไปสิถ่ายร้านให้เบิ่ง ไปร้าน จ้ะ เดี๋ยวไปร้านกันจ้า เอาฝากเพิ่นขายกัน จ้ะ ได้แล้ว ได้แล้ว ไปแล้วค่ะ จ้ะ มาไว้ข้างนอก ยายก็สิขนขึ้นรถแล้วบัดนี้ ฝนก็สิตก นี่ล่ะจ้ะ ขนไปให้เพิ่น ไปจักคราวก็สิมา คนบ่มี คนก็บ่มีคนอยู่กับหมาพร้อม โอ้ย เต็มพอดี ไม่เอามาอีกก็คือสิเต็มแล้วเนาะ ใช่ บ่ได้ดอก เดี๋ยวมื้อรุ่นจั่งเอาไปส่งเพิ่นใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะ ฝนก็สิตก ยายตาก็สิไปส่งเพิ่นดอก บัดนี้ก็จั่งถ้าไปเบิ่งร้านเพิ่นเนาะ ว่าร้านเป็นจั่งใด <laughs> จ้า ไปค่ะ ไปแล้ว นี่ล่ะจ้า ร้านที่ยายตามาฝากเพิ่นขายค่ะ เพิ่นเพิ่งสิตั้ง ฝนตกแฮง เพิ่งสิเซาตก วันนี้เพิ่นก็กำลังสิเอาแขน เอาหน่อไม้ขึ้นแขน จะมาฮอดแล้วเลย ทะเลตัว แต่ว่าก็ขายดีดีเด้อค่ะ ผักสลัดยาง นี่ล่ะจ้า หม่องขายอันหน่อไม้ยายตา อันบ่ทันได้แขวนแล้ว กำลังทยอยค่ะ ฝนตก เพิ่นเพิ่งเอามาแขวน แขวนนี่ก็สิเต็มนี่ล่ะ ลาวนี่ยาวไปพุ้นล่ะ เลยเอามาฝากเพิ่นขายอยู่ นี่ล่ะค่ะ ยายตาหน่อไม้มาส่ง มาฝากเพิ่นขาย เพิ่นร้านเพิ่น ชาวบ้านเฮาธรรมดานี่ล่ะ จ้า แค่นี้เลยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ สวัสดีค่ะ